บทที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ เฉินผิงกัดฟันแน่นเขารู้ว่าฟ่านเจียงจงใจยั่วยุแต่เฉินผิงกลับควบคุมตัวเองไม่ได้ รัศมีของเฉินผิงพลุ่งพล่านขึ้นเรื่อยๆจิตสังหารพุ่งพล่านไปทั่ว ดวงตาคู่หนึ่งจ้องมองฟ่านเจียงราวกับจะกัดฟ่านเจียงให้ตาย อย่ามองฉันแบบนั้นฆ่าฉันซะถ้าแกแน่จริงถ้าไม่ฆ่าฉันฉันจะดูดเลือดแฟนแกต่อไปและบางทีฉันอาจจะ ทั้งดูดทั้งเลียฮ่าฮ่าฮ่า ฟ่านเจียงหัวเราะชอบใจรอยยิ้มแฝงความชั่วร้ายเล็กน้อย สารเลวไปลงนรกซะ เฉินผิงโกรธจัด บัดนี้เขาไม่คิดจะหนีอีกแล้ว เมื่อเห็นเฉินผิงโกรธฟ่านเจียงก็ยิ้มอย่างพอใจ ร่างของเฉินผิงเปล่งประกายแสงสีทองจางจางราวกับดาวตกพุ่งตรงมาหาฟ่านเจียง ฟ่านเจียงไม่ได้รีบร้อนเขาทาบมือขวาเข้าที่หน้าอกลำแสงพุ่งเข้าใส่อย่างรวดเร็ว ปัง ฟ่านเจียงชกหมัดหนักหมัดมหึมาพุ่งเข้าที่หน้าอกของเฉินผิงทันที การโจมตีของฟ่านเจียงกระตุ้นรูนช่วยชีวิตของเฉินผิงทันใด รูนนั้นเปล่งแสงสีแดงพลังมหาศาลผลักฟ่านเจียงกระเด็นถอยหลัง เฉินผิงล้มลงกับพื้นจ้องมองรูนบนหน้าอกบัดนี้มันกลายเป็นเถ้าถ่านและหายไป เฉินผิงรู้ดีว่าหากไม่มีรูนช่วยชีวิตการโจมตีของฟ่านเจียงคงฆ่าเขาไปแล้ว ฟ่านเจียงลุกขึ้นเช็ดเลือดที่ปากรูนช่วยชีวิตอันทรงพลังแต่ฉันเห็นแล้วว่าแกไม่มีอะไรเหลือที่จะช่วยแกได้อีกแล้ว ฟ่านเจียงเดินเข้าหาเฉินผิงรัศมีของเขาพลุ่งพล่านขึ้นทุกย่างก้าวสร้างความกดดันอย่างไม่สิ้นสุดให้กับเฉินผิง เฉินผิงรู้ดีว่าด้วยพละกำลังในปัจจุบันการต่อสู้กับฟ่านเจียงคงเปรียบเสมือนไข่กระทบหิน เฉินผิงค่อยๆลุกขึ้นสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดด้วยแววตาหนักแน่นว่ามาสู้กันเถอะ พูดจบเฉินผิงกัดลิ้นตัวเองอย่างแรงเลือดพุ่งพรวดพราดออกมาทันที ละอองเลือดถูกดูดซับเข้าสู่ร่างกายของเฉินผิงอย่างรวดเร็วรัศมีของเฉินผิงเริ่มพลุ่งพล่านขึ้นฉับพลัน พลังการฝึกฝนของเฉินผิงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแสงสีทองเปล่งประกายออกมาจากร่างกายและกายเซียนทองของเขาก็ฟื้นคืนชีพ เผาแก่นแท้ของตัวเองงั้นหรือ ดูเหมือนแฟนสาวของแกจะสำคัญกับแกมาก ดวงตาของฟ่านเจียงหรี่ลงเล็กน้อย เขารู้ถึงผลที่ตามมาจากการเผาแก่นแท้หากเขาเผาแก่นแท้และฝืนเพิ่มพลังการฝึกฝนการฝึกฝนในอนาคตของเขาจะได้รับผลกระทบหากเขาเผาแก่นแท้จนหมดเขาจะไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงไม่สามารถฝึกฝนได้อีก ฟ่านเจียงไม่คาดคิดว่าเฉินผิงจะโกรธแค้นเพียงคำพูดไม่กี่คำจนเผาแก่นแท้ตัวเอง แต่ฟ่านเจียงกลับไม่กลัวแม้เฉินผิงจะเผาแก่นแท้และฝืนเพิ่มพลังการฝึกฝนมันก็ยังห่างไกลจากเขามาก ตอนนี้เขาอยู่ในระดับสูงสุดของระดับจอมยุทธซึ่งเป็นระดับที่เฉินผิงเทียบไม่ได้ ไปลงนรกซะ เฉินผิงคำรามดวงตาเป็นประกายเย็นชาแสงสีทองหมุนวนรอบกำปั้น หมัดแสงศักดิ์สิทธิ์ ทันใดนั้นลมกระโชกแรงก็พัดกระหน่ำลมจากหมัดหวือหวาพัดพารัศมีแห่งความตายมายังฟ่านเจียง รอยร้าวปรากฏใต้ฝ่าเท้าของเฉินผิงหนาแน่นและแผ่ขยายออกไปหลายสิบเมตร เห็นได้ชัดว่าเฉินผิงได้ใช้พลังทั้งหมดไปกับหมัดนี้ รอยยิ้มบนใบหน้าของฟ่านเจียงแข็งค้างไปในทันทีถูกแทนที่ด้วยสีหน้าหนักอึ้ง จากนั้นเขาก็ชกไปข้างหน้าพร้อมกับเสียงตะโกนดังลั่น ตูม หมัดแสงศักดิ์สิทธิ์ปะทะกับรัศมีของฟ่านเจียง ก้อนหินส่งเสียงดังกึกก้องและเริ่มพังทลายลงอย่างต่อเนื่อง ควันและฝุ่นผงพวยพุ่งขึ้นพื้นดินสั่นสะเทือน ร่างของฟ่านเจียงถอยกลับไปหลายก้าวพลังของเฉินผิงเพิ่มขึ้นอย่างมาก แต่ก่อนที่ควันและฝุ่นจะสลายไปร่างของเฉินผิงก็โผล่ออกมาจากควันและฝุ่นอย่างกระทันหันแสงสว่างวาบขึ้นเหนือกำปั้นของเฉินผิงอย่างไม่สิ้นสุด ฟ่านเจียงตกตะลึงยกมือขึ้นสร้างเกราะป้องกันแต่เกราะป้องกันนั้นถูกเจาะทะลุไปในทันทีและถูกหมัดของเฉินผิงเข้าที่หน้าอกอย่างแรง ตูม บทที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ทันใดนั้นร่างของฟ่านเจียงก็กระเด็นถอยหลังพุ่งชนเข้ากับเนินเขาใกล้ๆทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือน ฟ่านเจียงมองเฉินผิงอย่างเย็นชาฉันไม่คิดว่าพลังของแกจะเพิ่มขึ้นมากขนาดนี้หลังจากเผาแก่นแท้น่าเสียดายที่แก่นแท้ของแกคงทนอยู่ได้ไม่นานนัก อย่างมากที่สุดก็ราวๆสิบห้านาทีพอผ่านไปสิบห้านาทีแกก็จะกลายเป็นคนไร้ประโยชน์ที่ต้องพึ่งพาอาศัยผู้อื่น สิบห้านาทีก็เพียงพอที่จะฆ่าแก สีหน้าของเฉินผิงเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าในเมื่อเขาเลือกที่จะเผาผลาญแก่นแท้เขาจึงต้องฆ่าฟ่านเจียง ฮ่าฮ่าฮ่าแกก็มั่นใจเกินไป ถึงจะเผาผลาญแก่นแท้แกจะเทียบกับฉันได้อย่างไรแกมันก็แค่เด็กหนุ่มกะโหลกกะลายังกล้าพูดจาโอ้อวดอีกหรือ ฟ่านเจียงหัวเราะอย่างอารมณ์ดีดวงตาเต็มไปด้วยความขบขัน เฉินผิงเมินฟ่านเจียงเขาไม่มีเวลาให้เสียไปมากนัก เท้าของเฉินผิงสั่นสะท้านร่างพุ่งเข้าใส่ฟ่านเจียงราวกับลูกธนูออกจากคัน หมัดสีทองของเขาพุ่งเข้าใส่อย่างแรงราวกับลูกปืนใหญ่ ใบหน้าของฟ่านเจียงเย็นชาร่างของเขาหายไปในทันทีหมัดของเฉินผิงพุ่งตรงไปยังเนินเขา ตูม ทันใดนั้นเนินเขาทั้งลูกก็เริ่มคำรามราวกับภูเขาไฟระเบิดก้อนหินกระเด็นและภูเขาถล่ม เฉินผิงขมวดคิ้วสีหน้าเคร่งขรึมขึ้น หากฟ่านเจียงไม่หลบหลีกและเผชิญหน้ากับตัวเองตรงๆเขาคงพิการในพริบตา แกกลัวฉันขนาดนั้นหรือ เฉินผิงถามฟ่านเจียงอย่างประชดประชัน กลัวแกหรือ ฟ่านเจียงเยาะเย้ย ฮ่าฮ่าก็ฉันบอกแกแล้วไงว่า ต่อให้แกเผาผลาญแก่นแท้ เพื่อเพิ่มพลังฝึกฝน ต่อหน้าฉันมันก็ไร้ประโยชน์ ไอ้แก่ ถ้าแกไม่กลัวแล้วจะซ่อนตัวทำไม เฉินผิงถามอย่างเย็นชา ฉันรู้ว่าแกกำลังยั่วโมโหฉัน แต่ฉันให้โอกาสแกแล้ว ฉันจะทำให้แกยอมรับความพ่ายแพ้เอง ฟ่านเจียงพูดจบรัศมีโอบล้อมร่างเขาไว้แน่น โลหิตและพลังของเฉินผิงลุกโชน หลังจากคำรามอย่างเดือดดาลแสงสีทองบนร่างของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเลือดจางๆ เมื่อเห็นดังนั้นฟ่านเจียงก็ตื่นตระหนกรัดมีบูอันไร้ขอบเขตของเฉินผิงยิ่งแข็งแกร่งขึ้น มาสิ ฟ่านเจียงตะโกนก่อนจะปล่อยหมัดออกไปปล่อยลมกระโชกแรงและเสียงคำรามดุจพยัคฆ์ เฉินผิงไม่ลังเลและทำตาม ลมกระโชกแรงและเสียงคำรามดุจมังกร ทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือดโดยไม่ปิดบัง เฉินผิงรู้ว่าเขามีเวลาไม่มาก เขาจึงปล่อยหมัดแต่ละหมัดออกมาอย่างสุดกำลัง ในพริบตาทั้งสองแลกหมัดกันนับสิบครั้ง ฟ่านเจียงเริ่มหวาดกลัวมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อการต่อสู้ดำเนินไปเขาไม่คาดคิดว่าพลังที่เฉินผิงปลดปล่อยออกมาจะน่าสะพรึงกลัวได้ขนาดนี้ ยิ่งไปกว่านั้นร่างกายของเฉินผิงยังน่าเกรงขามอย่างเหลือเชื่อ ต่อสู้กับคู่ต่อสู้ระดับสูงได้อย่างไม่กลัวเกรง แสงสว่างรอบตัวฟ่านเจียงหรี่ลงดวงตาเต็มไปด้วยความตกตะลึง แต่ฟ่านเจียงกลับไม่กลัว หากทุกอย่างล้มเหลว เขาจะใช้ความเร็วยื้อเวลา พอหมดเวลาเฉินผิงก็กลายเป็นหมาตายในความเมตตาของคนอื่น ไปลงนรกซะ เฉินผิงปล่อยหมัดแสงเรืองรองพุ่งพล่านมังกรทองพุ่งเข้าใส่ร่างของฟ่านเจียงทันที ฟ่านเจียงตกใจและถอยกลับอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นเขารู้สึกถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวแผ่กระจายไปทั่วร่าง ทันใดนั้นก็มีเสียงอู้อี้ดังขึ้น รอยเลือดปรากฏขึ้นบนหน้าอกของฟ่านเจียง เลือดไหลทะลักออกมาทันทีเปื้อนพื้นเป็นสีแดง ฟ่านเจียงมองร่างที่บาดเจ็บดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธ แกช่างอุกอาจทำร้ายฉันได้ยังไง หลังจากฟ่านเจียงพูดจบคลื่นหมอกดำก็แผ่ซ่านไปทั่วร่าง หมอกดำควบแน่นลงบนบาดแผลบนหน้าอก และในที่สุดก็รักษาบาดแผลได้ เฉินผิงขมวดคิ้วแม้แต่ด้วยวิธีนี้เขาก็นึกไม่ถึงว่าจะฆ่าฟ่านเจียงไม่ได้ จอมยุทธชั้นยอดชั้นช่างประเมินค่าต่ำไปเสียจริง เข้ามาสิ เฉินผิงตะโกนเสียงดังลั่นด้วยความกระหาย ร่างของเฉินผิงพุ่งตรงเข้าใส่ฟ่านเจียง แต่ฟ่านเจียงกลับถอยหนีซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลบการโจมตีของเฉินผิงอย่างตั้งใจ บทที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง แกไม่กล้าสู้กับฉันอีกแล้วหรือ เฉินผิงถามเมื่อเห็นฟ่านเจียงถอยหนีหลายครั้ง หลบการโจมตีของเขา แกก็แค่ดิ้นรนครั้งสุดท้าย ทำไมฉันจะต้องไปยุ่งกับแกด้วย เมื่อถึงเวลาแกก็ต้องยอมแพ้อยู่แล้วจริงไหม ฟ่านเจียงไม่อยากสู้กับเฉินผิงอีกต่อไป เพราะเฉินผิงก็เหลือเวลาไม่มาก แกเป็นถึงจอมยุทธชั้นยอดแต่แกกลับขี้ขลาด เฉินผิงเยาะเย้ยฟ่านเจียง แต่คราวนี้ฟ่านเจียงเยาะเย้ย มันไร้ประโยชน์อย่ามายั่วฉันเลย เมื่อถึงเวลาแกจะรู้ว่าสิ่งที่แกพูดตอนนี้มันช่างไร้สาระ สีหน้าของเฉินผิงหม่นหมองลงเขาเงียบไป เขารู้ว่าเวลาเหลือน้อย และไม่อาจปล่อยไปแม้แต่วินาทีเดียว ทันใดนั้น เฉินผิงก็ปล่อยพลังออร่าอันทรงพลังพุ่งเข้าใส่ฟ่านเจียงทันที แต่ฟ่านเจียงใช้ความเร็วหลบหลีก เฉินผิงกัดฟันปล่อยหมัดแล้วหมัดเล่าแต่สุดท้ายก็ไร้ผล ความเร็วของฟ่านเจียงนั้นรุนแรงเกินไป ทั้งสองต่างดุจแมวไล่หนู ฟ่านเจียงแสยะยิ้มเยาะในขณะหลบหลีก เฉินผิงหยุดและมองฟ่านเจียงอย่างเย็นชา ฮ่าฮ่าฮ่าเกิดอะไรขึ้น ไม่มีแรงแล้วเหรอ ฟ่านเจียงถามพร้อมรอยยิ้ม เฉินผิงไม่พูดอะไรดวงตาฉายแววเย็นชา เมื่อเห็นว่าเฉินผิงไม่ขยับฟ่านเจียงก็หยุดเช่นกัน เฉินผิงยกมือขึ้นเท้าสั่นเล็กน้อยก่อนจะพึมพำอะไรบางอย่าง รังสีแสงแผ่กระจายออกมาจากใต้ฝ่าเท้าของเขา ทันใดนั้นทิวทัศน์โดยรอบก็เปลี่ยนไปและทั้งสองคนดูเหมือนจะเปลี่ยนไปอีกมิติ เวทมิติ ฟ่านเจียงขมวดคิ้วเล็กน้อยเมื่อเห็นดังนั้น ทันใดนั้นผลึกมังกรของเฉินผิงก็ฉายแสงวาบ เลือดในกายก็เดือดพล่านเหงื่อเย็นบนหน้าผากหยดลงพื้นและระเหยหายไปในพริบตา เฉินผิงไม่รู้เรื่องทักษะเวทมิติมากนัก และเขาไม่สามารถทำได้เหมือนเก๋อฟู่ไห่ที่สามารถสร้างมิติแห่งอวกาศได้ตามต้องการด้วยการโบกมือ ตอนนี้เขาทำได้เพียงพยายามอย่างเต็มที่ ปลดปล่อยเวทมิติเพื่อดูว่าจะควบคุมฟ่านเจียงได้หรือไม่ เมื่อถูกกักขังอยู่ในห้วงอวกาศนี้ ฟ่านเจียงรู้สึกถึงแรงกดทับที่หนักหน่วง เอาล่ะ ฉันสงสัยว่าแกจะหนีไปไหนได้ เฉินผิงหยุดและพุ่งเข้าใส่ฟ่านเจียง คราวนี้ฟ่านเจียงไม่หลบแต่ปล่อยหมัดชุดใหญ่ ปังปังปัง ทั้งคู่รวดเร็วอย่างเหลือเชื่อปะทะกันในพริบตาแสงสีทองวาบ ไม่นานนักพวกเขาก็แยกออกจากกันทิ้งให้ร่างของเฉินผิงถูกหมัดหนักเจาะเข้าเต็มๆ เฉินผิงอ้าปากหอบหายใจจ้องมองฟ่านเจียงอย่างตั้งใจ เขาทำพลาดอย่างร้ายแรง แม้ว่าเขาจะกักขังฟ่านเจียงไว้ด้วยเวทมิติ แต่พลังชี่มหาศาลที่มันกลืนกินไปก็ทำให้เขาไม่สามารถได้เปรียบแม้แต่น้อยในการต่อสู้ หากยังเป็นแบบนี้ต่อไปภายในไม่กี่นาที เฉินผิงก็รู้ว่าเขาจะต้องพ่ายแพ้อย่างย่อยยับ ฟานเจียงก็สังเกตเห็นเช่นกัน พร้อมกับรอยยิ้มร้ายกาจบนใบหน้า แกต้องใช้พลังไปมากเลยทีเดียว ถึงจะใช้ทักษะเวทมิติได้ ใช่ไหมฮ่าฮ่าตอนนี้แกกำลังเผาผลาญโลหิต และแก่นแท้เพื่อเพิ่มพลัง ฉันไม่รู้ว่าแกจะทนได้นานแค่ไหน อุ๊บ เฉินผิงพ่นโลหิตและแก่นแท้ออกมาอีกครั้ง ใบหน้าดูร้ายก่อนจะพุ่งเข้าหาฟ่านเจียงอีกครั้งอย่างไม่ค่อยเต็มร้อย หมัดทองคำนั้นเต็มไปด้วยแรง กดดันอย่างไม่หยุดยั้ง เฉินผิงใช้พลังทั้งหมดที่มีในการต่อยหมัด ฟ่านเจียงหลบตามจังหวะเฉินผิงไปอย่างสุดกำลัง เขาไม่ได้ประมาทเลย ฟ่านเจียงรู้ดีว่านี่คือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของเฉินผิง หลังจากต่อยไปมากกว่าสิบครั้ง แม้จะมีบาดแผลบนร่างกายของฟ่านเจียงบ้าง แต่มันก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไร เฉินผิงสิ้นหวังอย่างที่สุด เขาอ้าปากหอบแฮกแฮกและมองฟ่านเจียงด้วยสีหน้าไม่เต็มใจ ทิวทัศน์โดยรอบค่อยๆเปลี่ยนไปและกลับคืนสู่สภาพเดิม